สวัสดีครับทุกคนครับวันนี้เรามาพูดถึงน้ำหอมกันดีกว่าสำหรับน้ำหอมที่อยู่ตรงหน้าของผมนะครับนั่นก็คือ Tom Ford Neroli Portofino นะครับ ก่อนจะไปดูพร้อมๆกันเนี่ยผมอยากจะบอกเลยว่าน้ำหอมกลิ่นเนี่ยนะครับเหมาะสำหรับทั้งผู้ชายทั้งผู้หญิงเรียกได้ว่าเป็นยูนิเซ็กซ์เลยแล้วก็ น่าจะเป็นน้ำหอมตัวโปรด ใหม่สำหรับการออกไปใช้ชีวิตช่วงเวลากลางวันนะครับหรือว่า activity ต่างๆนะครับเพราะว่า กลิ่นเนี่ยสดชื่นมากๆเลยแต่ก่อนอื่นที่จะไปแงะแกะดมกันเนี่ยผมฝากนิดนึงนะครับฝากทุกคนกด ไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์แล้วก็ Subscribe Channel ของผมด้วยนะครับ Nuttakit Taengthai จะได้เป็นกำลังใจให้ผมนะครับสำหรับการทำคลิปถัดๆไปโอเคก็เดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันเลยดีกว่านะครับจะได้ไม่เป็นการเสียเวลาสำหรับเจ้าตัวนี้ Neroli Portofino ไปดูกันครับ ต้องบอกก่อนเลยนะครับว่าก่อนหน้านี้นะครับที่เราจะมานั่งเซตกล้องกันเนี่ยก็ได้มีการทดลองแล้วเพราะว่าผมได้มาแล้วประมาณ 2-3 วันนะครับวันแรกที่มาถึงก็จัดการเลยทดลอง test กลิ่นนะครับก็ หอมสดชื่นจริงๆครับเพราะว่าตอนที่ลองเนี่ยแนนนะครับก็เดินเข้ามาแล้วได้กลิ่นตั้งแต่หน้าบ้านเลยแล้วก็ถามผมว่านี่เธอเปลี่ยนกลิ่นสบู่หรือเปล่าเพราะว่ามันหอมไปถึงหน้าประตูบ้านผมบอกว่าเปล่า แล้วตอนนั้นก็นึกไม่ออกว่า เราทำอะไรเราก็ใช้สบู่เหมือนเดิมแต่พอนึกขึ้นได้ก็อ๋อ เราฉีดตัวนี้ test กลิ่นและ test กลิ่นอยู่ในห้องนอนของเราจะ กลิ่นมันลอยไปถึงหน้าประตูเลยก็ เรียกได้ว่า แจ๋วใช้ได้โอเคเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าเริ่มตั้งแต่ packaging นะครับอย่างที่เราเห็นปกติสำหรับแบรนด์ Tom Ford นะครับน้ำหอมของเขาก็จะมี packaging ที่ให้ความรู้สึกแบบเรียบหรูด้วยโทนสีสีเข้มนะแต่ว่าครั้งนี้กลับค่อนข้างสดใสสดชื่นนะครับสีฟ้าน้ำทะเลก็ตามชื่อเลย Portofino เพราะว่า Portofino เนี่ยก็คือชื่อของชายหาดในประเทศอิตาลีนะครับเพราะฉะนั้น character ก็จะสดใสประมาณหนึ่งเดี๋ยวเราไปดูข้างในกันเลยดีกว่าว่าหน้าตาเป็นยังไง รูปทรงของขวดนะครับ ยังเป็นเหมือนเดิมแต่ว่าต่างกันก็คือ packaging ตรงนี้เพราะว่า ครั้งนี้มาเป็นแบบสี เขียว จริงๆจะมองว่าเป็นสีฟ้าก็ได้ครับเหงือบแบบฟ้าฟ้าอมเขียวๆน้ำทะเลแล้วก็ขวดสีใสเห็นตัว น้ำหอมที่อยู่ด้านในนะครับก็เป็นประมาณนี้ บอกนิดนึงว่าสำหรับตัว Neroli Portofino เนี่ยออกมาตั้งแต่ปี 2007 แล้วแต่ผมเพิ่งได้มีโอกาสได้ลองนะครับก็เป็นกลิ่นหนึ่งที่น่าสนใจนะครับแล้วก็อยากจะบอกว่าน้ำหอมรุ่นนี้นะครับเป็นรุ่นพิเศษหรือว่าอยู่ในกลุ่ม niche นะครับของแบรนด์ Tom Ford นั่นเองนะครับพูดถึงตรงนี้แล้วก็รู้สึกน่าสนใจเหมือนกับผมเลยใช่ไหมเพราะตอนนี้ผมรู้สึกสนใจมากๆเดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันเลยดีกว่าว่าโน้ตของมันมีอะไรบ้างนะครับสำหรับเจ้าตัวนี้เริ่มเลยไป ต้องย้ำกลิ่นอีกทีหนึ่งนะครับ เมื่อกี้เตะเข้าจมูกมาเลย ความเป็นแบบ citrus and floral นี่เตะเข้ามาก่อนเลยนะครับ มัน เอาจริงถ้าเราไม่รู้ว่ามีโน้ตอะไรบ้างเนี่ย สิ่งที่เราจะสัมผัสได้เลย ก็คือรู้สึกสดชื่น รู้สึกกระปรี้กระเปร่า แล้วก็รู้สึก fresh มากๆนะครับสำหรับรุ่น Neroli Portofino อันนี้นะครับ ก็สำหรับโน้ตเริ่มต้นของเขาเลยนะครับ ก็มันจะมีทั้งหมดที่เป็นแบบ แกนหลักๆเลยไม่เกิน 4-5 ซึ่งเป็นตัวที่ค่อนข้างให้ความรู้สึกที่เข้าใจได้ง่าย เพราะว่ากลิ่นของแต่ละโทนมีความที่ ไปกันได้อยู่ในโทนเดียวกัน เดินไปด้วยกันได้ง่าย ๆ ก็คือ1นะครับเป็นกลิ่นของดอกส้มนะครับ แล้วก็ต่อด้วยเนโรลีแล้วก็ อันที่ 3 เป็นโน้ตของผลส้มแมนดารินนะครับ แล้วก็ตบท้ายด้วยกลิ่นมะกรูดนะครับ อย่างที่บอกตั้งแต่ฟังชื่อมา 1 2 3 4 เนี่ยก็จะรู้สึกได้เลยว่ามันเป็นโน้ตที่แบบเข้ากันได้แบบ ค่อนข้างดี ให้ความรู้สึกแบบสดชื่น floral floral citrus citrus หน่อยๆ ก็เป็นอะไรที่ผมรู้สึกได้ว่ามันเหมาะกับช่วงเวลากลางวัน อย่างที่บอกมันน่าจะเป็นแบบหนึ่งใน bucket list ของทุกคนที่ อยากใช้ชีวิตในช่วงเวลากลางวันหรือแบบมี activity ในช่วงเวลากลางวันเป็นหลักนะครับ เพราะอันนี้มันน่าจะเติมเต็มความรู้สึกสดชื่นในระหว่างวันได้ ในวันที่อากาศร้อนหรือว่าวันที่แบบเรามี activity มีประชุมมีงานแล้วรู้สึกแบบเหนื่อยล้าในการที่แบบเราหยิบขึ้นมาฉีดหรือว่าเติม top up spray ของน้ำหอมเข้าไปเนี่ยก็อาจจะเพิ่มความรู้สึกให้ความ fresh ได้ หรือว่าวันที่นอนน้อยด้วยก็ ใช้ได้นะ ก็หลักๆนะครับ ก็กลิ่นจะประมาณนี้นะครับ ด้วย โน้ตทั้งหมดแล้วก็ ช่วงที่ 2 หลังจากที่กลิ่นของตัว floral กับ citrus มันผ่านไปแล้วเนี่ยหลักๆเลย ส่วนถัดมา ก็คือมันจะให้กลิ่นของความเป็นแบบ ส้ม กลิ่นของดอกส้มเนี่ย ยังคงแบบ ดำเนินต่อไปเหมือนแบบ เป็นแกนนำเลยทั้งที่จริงๆแล้วอะรุ่นนี้คือชื่อ Neroli Portofino นะครับ Neroli เนี่ยก็จะให้ความรู้สึกคล้ายๆกับอีกอันหนึ่งของผม จะมีน้ำหอมที่เป็นตัว Wood Neroli เนี่ยจริงๆมันให้ความรู้สึกที่แบบเข้าถึงง่าย ดูแบบ friendly อะไรอย่างนี้ แต่ว่าเจ้าตัวเนี้ย ผมไม่รู้สึกถึงความที่เขา เป็น Neroli เลยกลับได้กลิ่นของดอกส้มเนี่ยเตะจมูกขึ้นมามันแบบเป็นแกนนำจะได้กลิ่น Neroli ก็คือเหมือนแบบในช่วงที่เขาแบบ ตามมา จาก ถัดจากกลิ่นของแบบดอกส้มก็เท่านั้นเองครับ ที่เหลือแบบอย่างที่บอกมันเตะขึ้นมาด้วยความสดชื่นสดใสหมดเลย แล้วก็ ช่วงถัดมานะครับ หลังจากที่มันผ่านกลิ่นของเจ้า Neroli กับดอกส้มไปแล้วใช่ไหมว่าจะเป็นกลิ่นที่ให้ความรู้สึกสดชื่น เป็นกลิ่นที่ให้ความรู้สึกสดชื่น อย่างเช่นเดียวกันด้วยกลิ่นของแมนดารินนะครับ แล้วก็มะกรูดมันก็ตบท้ายกลมกล่อมให้ความรู้สึกแบบซาบซ่าอะไรประมาณนั้น แล้วก็หลังจากช่วงทั้งสองช่วงนี้ผ่านไป ก็จะตบท้ายด้วยเป็นกลิ่นของ amber นะครับ แต่ว่า อย่างที่บอก ทุกอย่างเนี่ยมันถูกดำเนินนำหน้ามาด้วยกลิ่นส้มหมดเลย เพราะฉะนั้น กลิ่นของอัมพันธ์เนี่ยแล้วแบบ ถ้าเราไม่ได้ดมดีๆ อย่างเช่นที่แบบเอาจมูกเข้าไปแบบ สัมผัสกลิ่นใกล้ๆผิวหนังก็เรียกได้ว่า ไม่ค่อยรู้สึกเลยครับ ได้กลิ่นบางๆบางๆมากๆเลยนะครับ ก็ประมาณนี้หลักๆเลยให้แบบ keyword ก็คือสดชื่น สดใส แล้วก็ fresh กระปรี้กระเปร่า แล้วก็โอเคสำหรับ ส่วนถัดมานะครับ ด้วยกลิ่นของมันที่ผมจะพูดถึงต่อไปกับเรื่องของ occasion แล้วก็เป็นเรื่องของ outfit ที่ผมมองว่ามันน่าจะเหมาะกับกลิ่นอะไรประมาณนี้นะครับ ด้วยกลิ่นของเขานะครับที่ บอกตั้งแต่แรกแล้วมันให้ความรู้สึกของความเป็น Portofino เป็นแบบกลางวันเป็นทะเลเป็นความชิลเพราะฉะนั้นแบบชุดที่ผมนึกถึงอ่ะมันก็จะเป็นลุคที่แบบให้ความเป็น casual แต่ว่ายังดูดี อันดับแรกที่ผมนึกถึงเลยนะ เป็นผ้าลินินก่อนเลย อาจจะเป็นเสื้อเชิ้ตลินินนะครับ สีขาวดูแบบสบายตาพร้อมกับกางเกงที่มี cutting ที่ไม่ได้ดู formal มาก มีแบบความ loose fit นะครับ หรือว่าแบบกางเกงแบบผ้าชิลๆให้ความรู้สึกแล้วแบบดูสบายตาอะไรประมาณนั้นนะครับ รวมไปถึงแบบชุดออกกำลังกาย ที่เป็นแบบ sporty หน่อยๆดูมีความแบบแฟชั่น ผมว่าก็เอาอยู่ เพราะว่ากลิ่นเนี่ยมันคือเข้าไป top up look ให้คุณแบบ ได้ดูมีความแบบ คล่องแคล่วกระปรี้กระเปร่า แล้วก็ ดูมีความแบบ active กระฉับกระเฉงอะไรประมาณนั้นนะครับ อีกลุคหนึ่งนะครับก็คือลุคของเพื่อนเจ้าบ่าวในเวลาช่วงกลางวันนะครับ อย่างที่เรารู้กัน wedding ช่วงกลางวันเนี่ยเวลาแต่งตัวเขาจะไม่แต่งอะไรที่มันแบบ formal อยู่แล้วนะครับ เวลาแต่งมันก็อาจจะเป็นแบบ ชุดที่มีความแบบ เรียบร้อย แต่ว่าไม่ได้ถึงกับทางการจ๋าอาจจะเป็นแบบเสื้อ เชิ้ตคลุมด้วยแจ็คเก็ตตัวหนึ่งที่แบบให้ความรู้สึกที่ดูแบบ พลิ้วๆดูแบบ casual หน่อย แล้วก็ กางเกงหนึ่งตัว อาจจะไม่ได้ถึงแบบเป็นขั้นสูทนะอย่างที่งานกลางวัน ก็อาจจะเป็นลุคแบบ sport jacket รวมถึงกางเกงผ้าที่แบบสีโทนอ่อนๆนะครับ ก็เอาอยู่ให้ความรู้สึกที่แบบ กลมกลืนกับ ตัวกลิ่นของ Neroli Portofino นี่มากเลย ซึ่งมันก็น่าจะเป็นอะไรที่ดี สมมติว่าเราฉีดกลิ่นนี้ แล้วเดินเข้าไปในงาน ทุกคนก็จะรู้สึกถึงความแบบกระฉับกระเฉงความ fresh ของเรา แล้วก็ทำให้บรรยากาศของงานนั้นดูแบบมีชีวิตชีวามากยิ่งขึ้นก็ อันนี้ก็เอาอยู่ เป็นไอเดียที่ดีนะสำหรับใครที่มองหา น้ำหอมที่จะฉีดไปในงานที่เป็นแบบ day wedding นะ หรือว่าเป็นแบบ afternoon wedding นี่ก็เหมาะนะครับสำหรับงานแต่งกลางวันก็เอาอยู่ แล้วก็อีกลุคหนึ่งก็น่าจะพูดถึง เป็นเรื่องของการไปประชุม ผมว่านะครับบรรยากาศของการประชุมช่วงกลางวันที่แบบน่าจะผ่านแบบ ช่วงเช้ามาก็ทำงานกันมาประมาณนึงแล้วแหละช่วงกลางวันก็อาจจะต้องการความรู้สึกสดชื่นผมว่าถ้าในห้องประชุมมีกลิ่นนี้นะหรือว่ามีใครหนึ่งคนที่ฉีดน้ำหอมกลิ่นนี้ผมว่า บรรยากาศในการประชุมก็อาจจะมีแบบสีสันมีเรียกว่าอะไรความกระฉับกระเฉงขึ้นก็เป็นได้อันนี้เป็นความคิดส่วนตัวนะที่คิดว่าอาจจะเป็นไปได้นะครับก็ประมาณนี้ครับสำหรับ Tom Ford Neroli Portofino นะครับทีนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องราคานิดนึงเพราะเราพูดถึงเรื่องตัวโน้ตน้ำหอมไปแล้วที่มานิดหน่อยแล้วก็รวมถึง ตัว occasion รวมถึง outfit นะครับก็ทีนี้มาเป็นเรื่องราคานะครับสำหรับตัวนี้นะครับ50 ml นะเป็น EDP นะครับก็อยู่ที่ราวๆ 7,000 ไปปลาย 7,800 7,900 วิ่งไปถึง 8,000 ไปปลาย 8,800 8,900 ก็ถามว่าเป็นราคาที่สูงไหมผมก็รู้สึกว่าเป็นน้ำหอมที่มีราคาสูงประมาณหนึ่งเพราะว่าผ่านแบรนด์ Tom Ford ออกมาแล้วเนี่ยเราแทบจะไม่ต้องพูดถึงคุณภาพเลยก็คุณภาพสูงลิบลิ่วอยู่แล้วแหละราคาประมาณนี้ผมว่าเป็นอะไรที่ afford ได้นะครับสำหรับคนที่ชอบน้ำหอมแล้วก็ รักในการดูแลตัวเองก็ 7,800 7,900 จริงๆก็ 50 ml ใช้ได้จริงๆก็น่าจะหลายเดือนจนถึงปีอยู่เลยนะครับเพราะว่านี้เป็น EDP ไม่ต้องเติมเยอะถ้ามันเป็น EDT เนี่ยเราอาจจะต้อง ใช้ ถี่หน่อยวันหนึ่งอาจจะต้องมีแบบ 4-5 ครั้งในการฉีดใช่ไหมครับเพราะว่ามันจะหมดมันจะกลิ่น เขาเรียกว่า ความเข้มข้นมันจางลงไวแต่อันนี้ก็ 1 ครั้งฉีดได้ถึง 4-5 ชั่วโมงนะครับอยู่ได้ตัวทีอยู่ได้ถึง 4-5 ชั่วโมงก็ 1 วันอาจจะฉีดเต็มที่ไม่เกิน 3 ครั้งก็เอาอยู่แล้วนะครับ ก็ประมาณนี้ครับสำหรับ Tom Ford รุ่น Neroli Portofino นะครับก็เรียกได้ว่าเป็นหนึ่งในน้ำหอมช่วงกลางวันนะครับหรือว่าเหมาะสำหรับฤดูร้อนอย่างบ้านเรามากๆจริงๆแล้วมันไม่ได้เหมาะกับแค่การฉีดในฤดูร้อนนะครับเพราะว่าต้องเข้าใจก่อนประเทศเรามันร้อนทั้งปีช่วงกลางวันของเราตั้งแต่มกราคมธันวาสามารถฉีด รุ่นนี้ได้ทุกวันเลยก็ว่าได้นะครับโอเคประมาณนี้นะครับก็หมดแล้วรีวิวสั้นๆนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากนะครับที่ติดตามมาจนถึงช่วงสุดท้ายนะครับใครมีคำถามหรือว่าต้องการให้ผมทำคลิปหรือว่าอยากให้ ออกมาตอบหรือว่าแนะนำเรื่องอะไรก็สามารถคอมเมนต์หรือว่า DM เข้ามากันได้นะครับก็ลาไปก่อนวันนี้สั้นๆนะครับสำหรับวันนี้ณัฐกิจในไทยสวัสดีครับ